ก็ slow ไปดีครับ slow ไปดีครับผมนี่ยิงข้างหลังไงอ่ะ slow เรียบร้อยไป burn ไหมครับ slow ไปเด slow ไปเด เอ้ยหายตัวหายตัว โอ้ยเหนื่อย Angler Angler มามามา สวบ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  สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูหมึกปืนไฟกันอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> แต่ว่าหมึกปืนไฟในครั้งนี้ครับผมผมมี Ultimate Blade มาสี่อันแล้ว คืออ่ะไหนๆมันแจกมารัวๆขนาดนี้ อัพมาใช้มันซะเลย <laughs> ซึ่ง Ultimate ครับผมปืนไฟเนี่ยผมอยู่ที่เลเวลสิบสองทั้งสี่กระบอกเลยแล้วก็มีปืนไฟธรรมดามาสองกระบอกครับผมสำหรับปืนไฟธรรมดาเนี่ยมันจะเป็น Blade ที่เป็นเลเวล tier สามด้วยนะเลเวลหนึ่ง Mark สามครับผมทั้งคู่เลยนะ และโมดูลที่ใช้ครับผมก็จะใช้นี่เลย Nuclear Amplify สองลูกซึ่งเลเวลหนึ่งลูกหนึ่งด้วย คือก็จะเน้นสะสม stack แหละเออก็เร่งให้มันสะสม stack ให้โมดูลเต็มเร็วมากขึ้นครับผมแล้วก็ balance unit หนึ่งอัน ไปครับเพื่อนไปดูดีกว่าว่า Ultimate Blade ที่ใช้สี่อันแล้วเนี่ยมันจะเล่นดีกว่าคราวก่อนขนาดไหนครับผมเพราะว่าอันก่อนเนี่ยใช้แค่สองอันธรรมดาสี่อันครับไปกันเลยว้าว
ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง Demon Brawler ได้ง่ายๆด้วยนะเพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป และกดซื้อของได้เลย เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผม ขอบคุณครับ
ต้องเอาเด็กก้อนไฟเผาจ้า แหมเจาะลงเจาะโล่มา โอ้เจาะโล่ยาวมากอ่ะ burn ไหมครับ slow ไหม slow ไหม slow ไหม slow ยัง slow ยังเฮ้ย เสร็จไปครับผมว้านั่นนั่นตัวอะไรอีกตัวอะไรอีก หิวเลือดก่อนหิวเลือดก่อนยังไม่ทันแล้วยังไม่ทันแล้วเฮ้ยไทฟอนมา burn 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 จัดไปครับ ล่วงไปตัวหนึ่งครับผม ยานแม่ลงไป ตัวอะไรไม่รู้เอายานแม่ใส่ไปก่อน โอ้โห โอ้โห <laughs> ตัวนี้ครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฉินโลให้แมงป่องครับ เสร็จบะล่วงเลย rampage เลย เฮ้ยไฟมันแรงอะจอๆขนาดนี้นะจอๆขนาดนี้นะไอ้ Angler ครับเฮ้ยงูด้วยเหรองูด้วยเหรอเดี๋ยว เดี๋ยว เราแอบอยู่เราแอบอยู่มันไม่เห็นแล้วหรอก เราตัวเล็ก จัดมาครับ ว้าวโอ้โห โอเค ลิงก์ครับผม เอางูว่ะ งูด้วยมา งูด้วยมาอ่ะลิงก์ต่ออีกหน่อยหนึ่งเฮ้ยเล่มหมด <laughs> กระสุนหมด อ๋อเร็ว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 เรียบร้อยไปเรียบร้อยไหมไม่ไม่ไม่ตายว่ะเอ้ย เย้เอ้ยเฮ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 ้ยไม่โดนนะเว้ยเฮ้ย ว้าวสามสองเดี๋ยวเฮ้ยช็อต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 ครับ burn ไหมครับ slow ไปเด slow ไปเด เฮ้ยหายตัวหายตัว โอ้ยเหนื่อยแองเกอร์แองเกอร์มามามา สวบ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  ท้อใจ ตัวนี้ครับผมเฮ้ยเกินระยะว่ะเฮ้ยเฮ้ยเออลืมเสาขอโทษขอโทษทีมขอโทษทีม เฮ้ยแพ้ครับ อู้แรงว่ะแรงว่ะเราอะแรงว่ะ <laughs> จัดไปครับผมเสร็จไปอีกตัวนึงเสร็จไปอีกตัวนึง ที่ชลังก้าครับ โอเคนะเฮ้ยแต่เสาหมดอะ Hello my friend หมดแล้วครับ <laughs> ไม่ทันเลย เอ้ยมา โหยหงุดหงิดล็อกเป้าอะไร น่าแรงอีกครับผม อืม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  จะเอาจะเอาว่างั้นจะเอาว่างั้นมาไอ้แพะ แพะ <laughs> แพะแล้วไงอะครับ เหลืออีกสองคนนะสามคนโอเค โอ้ย คือตอนเนี้ย เรานำอยู่เก้าตัวแต่ว่า เขามีไอเฟลไง นี่ไงอย่างนี้ไงปืนโค้งไง โอเค เฮ้ยเฮ้ยจะมีตัวเข้ามาด้วยครับ อูรุชดอเหรอ แอบก่อนดิ สอง อ่าตัวนี้ครับผมไป ถ้าไม่ลงก็ไม่ยิงไม่เราไม่โดนอ่ะเออ ยานแม่ลงไปครับ คิวไปเอาคิวไปกิน ว้าวว้าวว้าว เหลือสองคนแล้วครับ ไอ้นี่อะไรวะหมิงเหรอ บินอยู่นั่นน่ะฮะฮะฮะ บินเร็วซะด้วยนะ โอเคติดแล้วครับ นี่ slow ไปครับ สอง หนึ่ง จัดมา จัดมา slow ยัง slow ยัง โอเคเราหลบก่อนครับ นี่ เอาไปแล้วเหรอ โอเคตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วครับ มาจ้า มาจ้า ลงมาจ้า เสร็จครับผม Titan Slayer ไป วู้ ว้าวโว้โว้คูรีครับ แหม อยากจะแหมดังๆ <laughs> มาเด็กก็ slow ไปดีครับ slow ไปดีครับผม นี่ยิงข้างหลังไงอะ slow เรียบร้อยไป วู้ โอเค หมดยัง หมดเถอะ <laughs> ฮะลุกเหรอลุกเหรอ จัดไปครับ เอา slow ไปกินก่อนไป slow ยัง slow ยัง วายเกราะก็ช่วยไม่ได้นะฮะวู้ ว้าวว้าวฮิวฮิวฮิวก่อนครับสองหนึ่ง โอเค slow ไปครับ เน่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  burn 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 เสร็จครับผมโอ้โหย ตัวนี้ตัวนี้ครับ เพิ่มความเร็วนิดนึง เชลเชลโอ้โหเซลก็เสร็จเลยดีอย่างเงี้ยแพ้ทางกันโดยสมบูรณ์อ่ะ assist ครับ วอโอตัวอะไรฮาปี้ครับ ยานแม่ลงไป เฮ้ยเฮ้ยไอ้ลูกอะไรของเองวะเนี่ย triple kill ไปครับเป็นเลียครับ โอ้โห มามา slow ป่ะ slow ป่ะ slow ยัง slow ยัง ไม่ต้อง slow ก็ล่วงครับ rampage กันไป โอ้ย เหนื่อยจัง <laughs> เหนื่อยใจจัง เฮ้ยมาอีก แหมเอาทุกอย่างเลยนะ มาเบียดมาเหยียบเราโถเห็นเป็นปลาหมึกย่างหรือไง กลับมาลงจอดแล้วครับผม เฮ้ย เวลาใช้ Ultimate Blade สี่อันนี้มัน slow ดีจริงๆเลย <laughs> คือ อ่า แม้ว่ายิงยากครับผม แต่ถ้าเกิดติด slow เมื่อไหร่อ่ะเราก็หมุนไปข้างหลังเขาไง เขาก็หันมายิงเราไม่ได้ เราก็ยิงเขาฟรีๆเลยครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอหุ่นเร็วๆอย่างลิงอย่างเจ้าคูลีอย่างเงี้ย ยิงไกลๆนี่ไม่โดน <laughs> ยิงยากครับผมแม้ว่าจะมีสี่อันอ่ะ แต่ว่ามันไม่สามารถใส่เอฟเฟกต์ slow มันมันทำให้มันช้าไม่ได้ไง มันก็ยังยิงยากครับผม แต่ถ้าเกิดระยะใกล้ๆนะ วาบครับผมวาบเลยเฉินลงเฉินโลนี่ไม่เหลือนะเออ ก็ใช้ได้ครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นหกอันผมว่ามันก็แพงไป เอาจริงๆ <laughs> ไม่คุ้ม แต่เอาจริงสองอันเมื่อคราวก่อน ผมว่าก็ค่อนข้างจะโอเคนะ แต่พอสี่อันเออผมว่าก็กำลังดีครับผมไม่แย่ไป แต่ถ้าหกอันผมว่าผมไม่แนะนำเพราะมันค่าอัพมันแพงจริงครับผมเพื่อนอ่ะโอเคยังไงเพื่อนก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะว่าเจ้า เดกอนที่ใช้ปืนไฟเนี่ยเพื่อนชอบมันหรือเปล่าและระหว่าง ปืนไฟธรรมดากับ Ultimate เนี่ยเพื่อนๆมีจะอัพอะไรมาใช้นะครับผมเพราะว่าปืน Ultimate แรงกว่าแต่อัพโคตรแพงปืนธรรมดาเบากว่าแต่ว่าอัพถูกกว่าเยอะเลยนะนะครับผมมาคุยกันแล้วเราวันนี้ผมและเดกอนปืนไฟขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ เบาเลย